ดิฉันธีระรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ต้องขอขอบคุณทางท่านผู้ตั้งกระทู้ถามนะคะท่านผลิตวัชรศิลป์ที่ได้มีความห่วงใยในสถานการณ์ชายแดนอยู่ในขณะนี้ค่ะแล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ ฉันคิดว่าพวกเราน่าที่จะเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนได้ร่วมกันแสดงความเสียใจนะคะกับผู้ที่สูญเสียจากเหตุการณ์ครั้งนี้ แล้วก็ได้ส่งความห่วงใยและกำลังใจให้กับหน่วยรบแนวหน้าของเราที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนี้นะคะแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาที่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พี่น้องชาวไทยนั้นได้สร้างความรักและความสามัคคีให้ได้เกิดขึ้น พวกเราในฐานะผู้พิทักษ์ส่วนหลังค่ะแล้วก็ได้ทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วก็ได้แสดงถึงสิ่งที่เราอยากที่จะให้สถานการณ์นั้นกลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะคะที่ดิฉันเองได้รับมอบหมายจากทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมเวชยชัยให้ได้มาตอบคำถามนะคะในส่วนของที่เกี่ยวข้องในเรื่องการดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ ซึ่งจากคำถามของทางท่านผลิตนะคะที่ได้สอบถามถึงการแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ได้รับทราบนะคะจากที่ดิฉันเองนั้นได้ติดตามสอบถามนั่นก็คือในเรื่องของการส่งข้อความผ่านทาง Cell Broadcast นะคะไปทันทีเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมนะคะรวมทั้งสิ้น 3 ครั้งนะคะโดยแจ้งให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์นะคะให้ได้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยในส่วนของ SOP ที่เรายึดถือในการปฏิบัติก็คือเราได้มีการเช็คข้อมูลนะคะจากหน่วยงานที่ เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็สอบถามไปยังพื้นที่เมื่อได้รับความชัดเจนแล้วเราจึงได้ปล่อยข้อความนั้นออกไป ที่สำคัญก็คือเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุดนะคะแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าในส่วนของการสร้างมาตรฐานนะคะเพื่อที่จะให้ทันกับสถานการณ์รวมถึงรองรับเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะเราต้องคาดการณ์ในสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปด้วยอาจจะไม่ใช่เพียงเฉพาะในเรื่องของการ พร้อมรับกับกองกำลังจากนอกประเทศอาจจะหมายถึงเรื่องภัยพิบัติที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันแทนก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะที่เราจะต้องร่วมกันทำงานแล้วก็ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีที่มีประโยชน์นะคะที่ทางเพื่อนสมาชิกนั้นได้สอบถามเข้ามาก็ต้องนำเรียนว่า ดิฉันก็ต้องขอนำเรียนในส่วนของภารกิจนะคะที่เราเองได้ มอบหมายให้กับทางพื้นที่ได้ดำเนินการนอกเหนือจาก Cell Broadcast ที่เป็นเครื่องมือใหม่แล้วเราก็ยังใช้ช่องทางนะคะแนวปฏิบัติเดิมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทาง บุคลากรของเรากำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะทางท้องถิ่นให้ได้ลงไปในพื้นที่แล้วก็มีชรบนะคะมีอส.ที่จะไปอพยพพี่น้องประชาชนได้ออกมาอย่างทันท่วงทีในขณะที่เกิดเหตุเพราะว่าทราบว่าตั้งแต่ในช่วงที่เกิดเหตุตอนเช้านะคะ 8:30 กว่าๆนะคะของวันพฤหัสบดีที่ 24 กรกฎาคมนั้นทางพวกเราเองที่อยู่ในพื้นที่นั้นก็ได้ดำเนินการอพยพพี่น้องประชาชนให้ได้ออกมาอันนี้ก็คงเป็นส่วนของที่ท่านเองอยากที่จะทราบนะคะถ้าหากว่าได้มีการทำงานเพิ่มเติมหลังจากนี้ดิฉันก็จะนำมาเรียนให้ทางเพื่อนสมาชิกได้รับทราบต่อไปค่ะ ในส่วนของการที่มีกรณีจังหวัดอุบลราชธานีที่แรกไม่คาดการไม่ได้คิดไว้ว่าทางท่านพริษฐ์จะถามในประเด็นนี้ด้วยนะคะเพราะว่า ข้อเท็จจริงนั้นได้ปรากฏตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เป็นข่าวสื่อสารออกไปมากมายว่าดิฉันเองนั้นได้ลงไปในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคมนะคะหลังจากเกิดเหตุการณ์2วันแล้วก็ได้ไปเยี่ยมเยียนศูนย์อพยพนะคะที่พี่น้องประชาชนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากไปดูแลในเรื่องของอาหารนะคะไปดูแลในเรื่องของ เครื่องนุ่งห่มนะคะแล้วก็ที่นอนหมอนมุ้งต่างๆในจุดที่ดิฉันได้เดินทางไปพร้อมกับทางท่านสสวรสิทธิ์นะคะท่านสสกิตธัญญาท่านสสสุดารัตน์นะคะเราได้ลงไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนและดิฉันยังได้ มอบหมายนะคะแล้วก็สั่งการให้กับทางจังหวัดเนี่ยได้หากิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผ่อนคลายความเครียดนะคะให้กับพี่น้องประชาชนมีกิจกรรมการจัดตัดผมนะคะมีกิจกรรมการที่ให้ทาง กลุ่มที่ทำกิจกรรมสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนได้มา เยี่ยมเยียนในศูนย์อพยพเพื่อที่จะสร้างกิจกรรมนั้นขึ้นด้วยแล้วก็ ดิฉันก็ได้เห็นนะคะถึงการปฏิบัติงานจนมีการตั้งกระทู้ถามนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเพื่อนสมาชิกได้กล่าวอ้างว่าในพื้นที่เนี่ยจังหวัดอุบลราชธานีบอกว่ายังติดต่อไม่ยังเบิกไม่ได้เลยอะไรก็ไม่ได้ดิฉันก็คิดว่าน่าที่จะเป็นการดีที่ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่านผู้ว่าจะตอบว่ายังไงนะคะแต่การที่เราได้ถามโดยตรงถ้าหากว่าติดขัดอะไรแล้วบอกเราให้เราได้รู้เลยเนี่ยค่ะเราก็จะได้แก้ไขได้ทันทีแต่ก็อย่างที่ท่านได้ทราบ จากสื่อแล้วก็จากภาพที่ได้นำเสนอออกไปแล้วว่าก็มีการตอบรับกลับมาว่าเบิกได้ทั้งหมดนะคะก็ดิฉันเองก็ยังไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็ยังกลับลงไปในพื้นที่ของอุบลราชธานีอีกครั้งหนึ่งในวันที่3สิงหาคมนะคะไปดูในเรื่องของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยดิฉันก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยม ผู้ที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็อยู่ในพื้นที่ต่างๆอีกครั้งหนึ่งก็ไปดูในเรื่องของความเป็นอยู่ร่วมกับทางท่านสสวรสิทธิ์ที่ได้ตั้งศูนย์อพยพขึ้นมาด้วย ก็ได้ทราบว่าดีว่ามี การที่สิ่งของเข้ามาจากนอกพื้นที่เนี่ยเป็นจำนวนมากดิฉันก็ได้ปล่อยรถจากกระทรวงมหาดไทยที่ทางกรุงเทพมหานครได้ร่วมกันรับบริจาคจากพี่น้องประชาชนให้ส่งลงไปในพื้นที่อันนี้ก็ได้เห็นว่าในส่วนที่ เราพยายามที่จะให้ เป้าสำคัญของเราคือการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยมีการได้รับการดูแลอย่างครอบคลุมแล้วก็ทั่วถึงมากที่สุดเนี่ยมันก็เป็นไปได้ใน step ที่เราเองนั้น ตอบคำถามกับท่านได้นะคะแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างดีแต่ว่าเมื่อวานนี้ที่มีข่าวว่าทางกรรมาธิการนะคะของทางการปกครองได้มีการจัดประชุมแล้วก็ได้รับรายงานจากตัวแทนของจังหวัดนะคะชายแดนแล้วก็มีการนำเสนอตัวเลขเข้ามาว่าทางสุรินทร์เบิกจ่ายไปจำนวนเท่านี้นะคะนั่นก็คือ ที่ท่านได้รับทราบนะคะก็ตามจำนวนที่ท่านได้นำเรียนแล้วก็บุรีรัมย์เท่านี้นะคะศรีสะเกษเท่านี้แต่มามีปัญหาที่จังหวัดอุบลราชธานีท่านก็คิดว่าต้องมีอะไรที่เป็นสิ่งผิดปกติที่จังหวัดนี้นะคะก็คือมีการทำเอกสารล่าช้าหรือว่าไปใช้เงินของทางอปท.ก่อนหรือไม่นะคะก็ได้สอบถามไปทันทีทันใดที่ได้รับทราบแล้วก็ได้รับทราบข้อมูลว่าทางจังหวัดนะคะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการใช้เงินของท้องถิ่นก่อนรวมถึงสิ่งของและเงินที่ได้รับบริจาคมา ดิฉันก็ได้รับทราบตัวเลขเหมือนกันนะคะว่า ของทางจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยค่ะได้รับเงินบริจาคมานะคะเป็นจำนวน 5,500,000 บาทนะคะแล้วก็ในจังหวัดอื่นๆก็2 ล้าน 1 ล้านนะคะตามลำดับเรียงกันไป แต่ว่าก็ต้องนำเรียนว่าก็คือถือว่ามีความบกพร่องนะคะเพราะว่าเราเองนั้นได้ จัดประชุมกันในเรื่องของการใช้จ่ายเงินทดลองราชการที่เพิ่มเติมเข้าไปแล้วว่าขอให้ใช้จ่ายเงินในส่วนนี้นะคะทันทีแม้ว่าในระเบียบนั้นจะบอกไว้ว่าให้ใช้เงินท้องถิ่นก่อนก็ตามนะคะในระเบียบของการใช้เงินที่เราได้กำหนดไว้ดั้งเดิมนานมาเนี่ยค่ะเราบอกไว้ว่าถ้ามีเหตุที่ต้องใช้เงินทดลองราชการก็คือให้ใช้เงินท้องถิ่นก่อนแต่เราก็ได้ทำการประชุมแล้วก็ให้พูดถึงความจำเป็นในขณะนี้ว่ามันเร่งด่วนแล้วก็มีพี่น้องประชาชนอพยพมาเป็นจำนวนมากฉะนั้นแล้วให้ใช้เงินจำนวน100 ล้านนี้ทันทีบวกกับเงิน ทดลองราชการที่คงเหลืออยู่ด้วยจังหวัดอื่นก็ไม่มีปัญหานะคะใช้เงินจ่ายได้ตามปกติแล้วก็มีการเบิกจ่ายกัน ถูกตามที่ท่านเองนั้นได้รับทราบข้อมูลแต่ก็เป็นเรื่องที่ดิฉันเองต้องเรียนว่า ให้ท่านได้สบายใจนะคะในส่วนที่พี่น้องประชาชนนั้นเราก็ลงไปดูแลอย่างดีที่สุดและอย่างเช่นที่มีข่าวเมื่อเช้านี้นะคะก็คือท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมเวชยชัยท่านเองก็ได้มีการสั่งการนะคะให้ได้มีการเพิ่มเติมในส่วนของ ผู้ที่เป็นผู้ตรวจราชการนะคะให้ลงไปในพื้นที่จังหวัดนี้เพื่อที่จะไปตรวจสอบตามศูนย์อพยพต่างๆซึ่งความจริงแล้วดิฉันก็ได้สั่งการไปเมื่อก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะหลังจากที่ได้ยินข่าวในเรื่องของการที่อาจจะมีการไม่เบิกจ่ายให้ทันรวดเร็วแต่ฉันก็ต้องแยกเป็น2ประเด็นนะคะว่าการเบิกจ่ายนั้นไม่ใช่ว่าเราเบิกมาแล้วแล้วเราไม่ให้แต่ปัญหาก็คือตัวเลขที่ส่งเข้ามานั้นยังไม่มีการส่งเข้ามาในส่วนกลางเพราะกรอบวงเงิน100ล้านบาทนั้นเราให้ไปตั้งแต่วันที่25กรกฎาคมแล้วแต่ฉันก็คิดว่าท่านผลิตเองนั้นมีความเข้าใจดีในเรื่องนี้นะคะเพราะท่านได้ยินจากหูของท่านเองว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เมื่อเรียงร้อยเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็มีความชัดเจนว่ามันมีความผิดพลาดในส่วนของจังหวัดไม่ใช่จากทางรัฐบาลที่ส่งความช่วยเหลือลงไปค่ะอันนั้นก็เป็นในส่วนของ ที่ท่านได้มีความกังวลใจของที่จังหวัดอุบลราชธานีก็ขอให้พวกเราได้เมื่อเราได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วเนี่ยได้สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนที่มีต่อรัฐบาลในการที่จะสื่อสารข้อมูลจริงข้อมูลเดียวนะคะไม่ใช้อคติหรือไม่ใช้การที่แต่งเติมข่าวสารลงไปหรือว่าที่ พี่น้องประชาชนอาจจะเรียกกันว่าเป็นเกมการเมืองนะคะในภาวะนี้ก็เราเองทุกคนมี ความตั้งใจเดียวกันก็คือดูแลพี่น้องประชาชนของเราให้ดีที่สุดค่ะในกรอบของการช่วยเหลือดูแลสัตว์นะคะ นั่นก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่ท่านเองนั้นบอกว่าอยากให้เราได้พิจารณาใหม่นะคะในเกณฑ์เดิมไม่ว่าจะเป็นโคนะคะรายละไม่เกิน5ตัวกระบือ5ตัวสุกร10ตัวนะคะแพะแกะ10ตัวไก่พื้นเมืองนะคะไก่งวงไก่ไข่ไก่เนื้อ1,000ตัวนะคะเป็ดไข่1,000ตัวซึ่งยังมีรายละเอียดอีกมากมายเดี๋ยวท่านสามารถหาข้อมูลดูได้จากทาง เว็บไซต์ของทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมถึงเพจ Facebook ของกระทรวงมหาดไทยช่องทางประชาสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะแต่ว่าในเรื่องของการถ้าหากว่ามีเป็นเคสที่มีความสูญเสียหรือเสียหายมากกว่านี้นะคะเราก็จะนำมาพิจารณาต่อไปอย่างที่นำเรียนค่ะว่าเราต้องดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนให้ได้อย่างดีที่สุดตามกรอบนะคะและระเบียบที่เราได้กำหนดไว้ว่ามีการขึ้นทะเบียนแล้วก็มีการ ส่งข้อมูลให้กับทางฝ่ายรัฐแล้วก็นำเรื่องประสานเข้ามาทางรัฐบาลเราก็จะดูแลอย่างดีที่สุดค่ะในส่วนแรกนะคะที่ท่าน สมาชิกได้สอบถามดิฉันขออนุญาตตอบเพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ